สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะสาธิต การยิงเลเซอร์นะครับบนแผ่น Aluminium anodize ครับเป็นสีดำ ก็เป็นป้ายลักษณะนี้นะครับ จะเอาไว้ติดเครื่องจักรหรือตู้ control อะไรพวกนี้ก็ได้ ส่วนจะยิงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู คำต่างๆนี้ผมเซตเอาไว้หมดแล้วนะครับ ก็ ลองดู เส้นนี้คือ area ที่มันจะยิงนะครับผมขนาดปรับได้ตามต้องการเลย ตอนนี้จะไล่เป็นเส้นโลโก้นะครับ สังเกตพอเลเซอร์ยิงรอบที่2นะครับป้ายจะขาวขึ้น ไม่ต้องซ้ำถึง2รอบ อันนี้เป็นเส้นกรอบสำหรับใครที่จะไปติด บนเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวยิงไปเสร็จก็ไปตัดได้เลย แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตำแหน่งรูเจาะ สามารถ mark ได้เลยไปถึงหน้างานก็สามารถเจาะติดได้เลยเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตเช็ดนิดนึง โอเคครับป้ายที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็จะติดต่อเข้ามาตามเบอร์หรือว่าจะ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับขอบคุณครับ